เอียงไม่ก็เห็นแล้วครับปวดตามันเลยก็เห็นเลย
หัวกองดันเลย
อ่าสำหรับคนที่ชุดเบ็ดไม่เป็นนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อว่าเกิดที่ชุดเบ็ดไม่เป็นจี ก็จะทำได้แต่ทำเป็นนะครับ เอากันแล้วตาเบ็ดนะครับตาเบ็ดช่วยกับมือที่ไม่ถนัด มือซ้ายมือที่ไม่ถนัด ซ้ายเบ็ด ช่วยกับมือที่ถนัดมือขวา นะครับเราวัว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 ใต้แย่งทอด เข้าไปสั่งหน้าครับเข้าไปสั่งหน้า ปึ๊บแย่งไม่ก็เห็นแล้วครับปวดตามันเลยก็เห็นเลย
หัวกองดันเลย
นะครับปวดทอดเข้าไปแล้วเห็นไหมครับ มีปลาสั้นมีปลายาวอยู่มือขวา ปวดทอดเข้าเลยก็ปรับ ครับ ปรับใส่เบ็ดเลย ปรับเลยนะครับปรับ เดี๋ยวก็รุ่นปลูด สายยาวจะอยู่ในรูนะครับ สายเส้นยาวจะอยู่ในรู นะครับ ปรับมาเป็นเป็นรูไว้ปรับมาเป็นรูไว้สำหรับ ต่อใต้เบ็ดทีหลัง นะครับเป็นเรียกก็เหลือเรืออ้วนได้อยู่ นะครับทีนี้เรามาปั้นปั้นรอบการเบ็ดนะครับรอบโดยใต้เบ็ด หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่รอบเวลาปั้นนี้เจ้ากี่รอบก็ได้นะครับแต่แต่ว่าถนัด ไอ้จับกับปั้นนั้นมารอบเดี๋ยวก็ผมมาสี่รอบ นะครับจะปั้นเรียมันจะได้ใต้อยู่บนนี้อ้วนใต้นี่นะครับทอด เข้าไปในรูที่เราพับไว้ ตอนนี้นะครับยังมาจากมือขวามาดึงเส้นนี้ ปุ๊บ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันรัดให้แน่นให้แข็งแรง กับใจคีมคีม กองแบต แต่ก็มาดึงใต้นะครับ ดึงให้ใต้รถไอ้ไอ้มันดัดไอ้ครอบกันแน่น กับ เรือสีเรือ ก็ตัดออกนะครับ ใต้สีเรือนี้อ้างอ้างจะตัดออก
โอ้มันเป็นตู้แบบนี้
จะได้ไม่ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ การทุบทุบแบต โอเคนะครับ ลองทำกันเลย รับรองว่าไม่หลุด โอเคนะครับ
จับจึกนะ
สำหรับการทุบแบตสวัสดีครับ